ตะลุยโจทย์ลักษณะนามครับเด็กๆครับไปที่ข้อหนึ่งเลยครับ ข้อใดใช้ลักษณะนามปากทุกคำนี่ครับมาดูเลยนะ ไม้ไผ่อ้อยเครื่องบินจรวดอันนี้เป็นอะไรครับเป็นลำลอลิงนะ ข้อสองครับถนนทางแม่น้ำสร้อยเข็มขัดเป็นอะไรครับ เป็นสาย ต่อไปครับแหอวนสวิงเปล เป็นอะไรครับลูกเป็นปากครับได้คำตอบหรือยัง ไฟฉายปืนพลุข้าวหลาม ปล้องไม้ไผ่ เป็นอะไรครับ กระบอกอ้าวกระบอก เพราะฉะนั้นเด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย ก็คือข้อสามนั่นเองใช่ไหมครับ ข้อสองครับข้อใดใช้ลักษณะนาม ครอกทุกคำเลยครับผมตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับกระดุม กับข้าว เครื่องเรือน เป็นอะไรดีแล้ว สำรับ อ่าสำรับนะไม่ใช่สำหรับนะสำหรับต้องมีหอหีบนะนะครับสำรับ ข้อสองครับวัวควายปลานกเป็นอะไร เป็น ฝูงนะครับเป็นฝูงเลยมาเป็นฝูงเลย ต่อไปข้อสามครับลูกสุนัข ลูกปลาลูกแมวลูกหนูเป็นลูกทั้งหมดเลย นี่นี่นี่เป็นลูกทั้งหมดเลยเด็กๆสังเกตนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับมีลักษณะเป็น คลอกครับ ครอกนะครับอ้าวเด็กๆได้คำตอบแล้วล่ะ ไปดูข้อสี่ก่อน ละคร โขนหนัง ตรงนี้เป็นโรงครับโรงนี่แน่เพราะนั้นข้อสองตอบอะไรครับ ตอบ ข้อสามนะครับลูกสุนัขลูกปลาลูกแมวลูกหนูเรียกเป็นครอกนะครับ ไปดูข้อต่อไปเลยข้อสาม ข้อใดใช้ลักษณะบาท ทุกคำเลยใช้ลักษณะ นามเป็นบาททุกคำเลยครับตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับตัวเลือกข้อที่หนึ่ง บาทเงินก็เป็นบาททองคำก็เป็นบาทนะทองคำหนึ่งบาทเท่ากับเท่าไหร่ลูก สิบห้าจุดสอง กรัมนะครับ สิบห้าจุดสอง กรัมเครื่องยาไทยก็เรียกเป็นบาทนะนะครับอ้าวไปดูต่อรองเท้าถุงเท้าช้อนส้อมเขาสัตว์พวกนี้เรียกเป็นคู่ทั้งนั้นเลย เรียกเป็นคู่ทั้งนั้นเลยนะครับในตัวเลือกข้อสอง นมกับของขวัญเรียกเป็นอะไรก็คือนมกล่องใช่เปล่านะ นมกล่องน้ำปลาน้ำอบน้ำหอมก็เรียกเป็นอะไรครับ เรียกเป็นขวดใช่เปล่าเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อสามจึงเป็นข้อหนึ่งนะครับ ข้อสี่ครับผมข้อใดใช้ลักษณะนามบอกเวลานะ ลักษณะนามบอกเวลานะครับได้ถูกต้องครับ การชกมวยเป็นกะอืมไม่น่าใช่นะการชกมวยได้ไม่ได้เป็นกะนะลูกนะการตี สมัย การแสดง การแข่งขันเรียกเป็นทีเหรอ การแสดง หนึ่งทีอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะข้อสี่เวลา เวลาเรียกเป็นอะไรได้บ้าง วินาทีนาที <coughs> ชั่วโมงวันคืนสัปดาห์เดือนปีถูกแน่นอนเลยครับเด็กๆครับข้อนี้นะนะครับข้อนี้ถูกแน่นอนเลยนะครับอ้าวไปดูซิที่ผมเขียนอธิบายไว้นะ การชกมวยการต่อสู้ก็เป็นยกใช่ไหมยกที่หนึ่งเริ่มได้นะเอานะการเข้ายามหรือการทำงานนะครับเด็กๆครับการเข้างานเนี่ยก็ต้องเป็นกะนะเช่นกะเช้ากะบ่ายกะกลางคืนใช่เปล่าลูกก็คนก็จะเวียนกันไปนะครับเออเดือนนี้ฉันทำงานกะเช้านะเอาเดือนหน้าทำงานกะบ่ายนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอ้าการแสดงและการแข่งขันเนี่ยก็เป็นรอบใช่เปล่านี่คอนเสิร์ตจัดเออสิบรอบนะเอาการตีการตีก็เป็นทีใช่ไหมเป็นทีนะครับตีกี่ทีกี่ทีก็ว่าไปนะนะคะเออ ต่อไปข้อห้า ต่อไปข้อห้าครับ ประโยคในข้อใดใช้ลักษณะนามได้ถูกต้องครับผมไปดูซิข้อใดใช้ลักษณะนามได้ถูกต้องเอาเตรียมสีแดงมาก่อนข้อไหนผิด กาเลยทันทีเลยอ้าว ข้อหนึ่งเลยครับอ้าวมาเลย ลูกจะเอาขนมปังอีกสักกระบอกไหมล่ะ ขนมปังสักกระบอกโอ้โห วู้ฮู้ใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหขนมปังสักกระบอกเห็นไหมอืม เอออาจจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้ใช่ไหมลูกโอ้โหใหญ่ไปนะนะครับเออก็ไม่เรียกกระบอกด้วยเพราะนั้นตรงขนมปังสักกระบอกนี่แหละครับพี่ เอาไปต่อนะ หนูขอข้าวหลามสักกระบอกก็พอค่ะ โอเคนะข้าวหลามสักกระบอกโอเคผมให้ถูกนะเอ๊ะทำไมเป็นสีแดงเอออ้าวไม่เป็นไรนะถูกต้องแล้วผมให้ข้อนี้ถูกนะนะครับไปดูข้อสามก่อนเผื่อถูกอีกทำไงล่ะอ้าวข้อสามหนูอยากได้ลมสักเราหนึ่งค่ะแม่ลมสักเราหนึ่งลมสักคันก็พอเออนะลมก็เรียกเป็นอะไรครับคันอ้าวลมสักคันนะครับลมสักเหล่าเฮ้เหล่านี่เป็นคลุยแล้วเปล่านะครับเออนี่สลับกันนี่ชัดๆเลยนี่นี่นี่หลอกนี่คันหนึ่งต้องอยู่ตรงนี้สิใช่ไหมส่วนเราเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้นะครับเออแม่มีขุยแค่คันเดียวเองนะลูกนี่นะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นข้อห้านะครับประโยคในข้อใดใช้ลักษณะนามได้ถูกต้องก็คือประโยคนี้นะครับหนูขอข้าวหลามสักกระบอกก็พอค่ะแม่นี่ครับอ่าโอเคนะ